เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเลยน้องฝน
ได้เลยค่ะเรามาดูภาพความหวานความน่ารักของคู่รักคู่นี้นะคะคุณกอล์ฟพิชญะและก็แฟนสาวอย่างคุณแอนนี่
ครับ
คุณผู้ชมก่อนหน้านี้เนี่ยคือต้องบอกว่าเราเนี่ยก็มีเห็นภาพคู่ลงบ้างนะคะ แต่หลังๆเอ๊ะไม่ค่อยเห็น ล่าสุดคุณกอล์ฟก็เลยมีการโพสต์ภาพคู่กับแฟนหวานๆลงหลายคนก็เลยชี้เป้าประเด็นว่าเฮ้ยจะมีข่าวดีเร็วๆนี้หรือเปล่า หรือว่ายังไง เพราะว่าอะไรแบบว่านานๆทีลงภาพหวานอย่างนี้นะคะ และคุณกอล์ฟวันนี้ก็มาชี้แจงด้วยนะคะ ว่าเป็นอย่างไรไปฟังค่ะ
ยังยังยังครับยังไม่มีบอกแล้วไงว่าว่าแกล้งเล่นอะไรอย่างงี้ผมแกล้งผมแกล้งเล่นครับผมแกล้งเล่น คือช่วงช่วงหลังๆคือก็ไม่ไม่ค่อยได้ลงรูปคู่กับแอนนี่อะไรเงี้ยครับก็เลยแบบว่า อยากลงรูปคู่กับเขาบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าลงแต่กับโฟเพราะว่าช่วงนี้ไปถ่ายกอล์ฟโฟบ่อย เดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดอะไรเงี้ยเพราะว่าเพื่อนโฟก็หลังจากโสดแล้วไม่มีผู้แล้วก็ชวนวันๆก็ชวนเราถ่าย
เออ
TikTok
อ่า
อย่างงี้ครับผมจริงๆก็ตั้งใจจะลงมาตั้งนานนะแต่ดองรูปแต่พอดีว่าเวลาแบบ เวลากอล์ฟจะโพสอะไรอ่ะจะบางทีจะต้องสกรีนผ่านแอนนี่ก่อนเนี้ยแอนนี่แบบขอดูรูปก่อนได้ไหมอะไรเงี้ยนางเผื่อนางจะแต่งอะไรอย่างเงี้ยแต่งรูปแล้วก็เลยแบบว่าไม่ค่อยได้ลงอะไรเงี้ยโหยตอนนี้มีเวลาคนขอแต่งงานมีแต่คนแบบเวอร์วังอ่ะเวลาขอแต่งงานเรานี่ก็คิดหนักเลยเวลาเราจะอะไรเงี้ยครับก็คิดไม่ออกก็เลยไม่ขอก่อนนะเบอร์ด้วยเพราะว่า แบบคือเราขายของมือสองใช่ป่ะเพราะเราเคลียร์ของออกเพราะว่าคอนโดเราที่ไม่ค่อยพอแล้วของมันมาเรื่อยๆเราก็เคลียร์ของแบบให้แฟนๆได้ของที่ดีที่สุดในราคาที่แบบโอเคเพราะประเด็นคือเราไม่ได้มากำไรเรามาเคลียร์ของออก
แต่กำไรก็คือไม่เอาจริงๆเลยใช่ไหม
แม่งขาดทุนมากครับ ไม่เคยทำนี่เป็นครั้งแรกที่ทำแล้วแบบไม่น่าเชื่อว่าคือตอนแรกคิดว่าจะขายไม่ได้เลยต้องมานั่งแบบอุ๊ยอันนี้อย่างนี้นะครับอะไรเงี้ย
อ่า
เขา F ทุกอันเลยอะทุกอันที่เอาขึ้นมาของแอนนี่ก็ F อะไรเงี้ยจนแบบแอนนี่แบบสนุกมากอะ เดินเข้ามาแล้วก็เหมือนจะสลับกันไงสลับกันขายแอนนี่ก็แบบเวลาแอนนี่มาขายที่แอนนี่หยิบมาเป็นเซตเลยอะ
เออ
หมวกเสื้อผ้ากางเกงแล้วเราก็นั่งรอแล้วเฮ้ย you เมื่อไหร่ you ขายเสร็จอะ
เออ
ขอของ I บ้างได้ไหมอะไรเงี้ย
จริงๆ ภาพที่ลงไปเนี่ยก็คือหวานแหละ เพราะว่าเขาบอกว่าเป็นการแกล้งกันนะคะจริงๆแล้วยังไม่ได้ขอแต่งงานกันนะคะ
อืม
บอกว่าอุ้ยเดี๋ยวนี้เนี่ยเวลาขอแต่งงานเขาก็ดูว่าวังอลังการแล้วก็แอบเครียดอยู่นะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ขอคู่นี้ก็ยังหวาน เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีแต่เห็นลงกับโฟบ่อยๆ เพราะว่าช่วงที่โฟโสดก็ชวนเล่นโซเชียลเล่น
ครับ
TikTok อะไรอย่างนี้นะคะ
อืม
แล้วก็ตอนนี้คุณกอล์ฟพิชญะคุณผู้ชมติดตามด้วยนะเขาขายของมือสองนะพวกแบรนด์เนมนะคะ ก็ไปอุดหนุนกันได้
ซีอง ซี เอฟ กันได้นะครับ
ใช่ไป ซีเอฟ กันได้นะคะ